พระกริ่งจินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ขนาดหน้าตักสามนิ้วจัดสร้างทั้งเนื้อนวะโลหะเนื้อกระไหลทองเนื้อกระไหลเงินก้นบรรจุกริ่งเนื้อนวะโลหะใต้ฐานดินไทยแบบโบราณตลอดจนใต้ฐานอุดด้วยผงพรายกุมารด้านหลังจะมีตอกโคดโดยคณะลูกศิษย์ของท่านจัดสร้างนำมาให้หลวงปู่ปลูกเสก เพื่อมอบตอบแทนให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์มีพิธีวางศิลาเลิกต้นปี15และช่วงปลายปีมีพิธียกช่อฟ้าจนถึงปี17มีพิธีพระราชทานวิสุงคามเสมาช่วงระหว่างนี้มีการจัดสร้างพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังเป็นจำนวนมาก วัตถุมงคลที่หลวงปู่ปลุกเสกไว้เป็นพระที่นิยมในวงการตลาดพระเครื่องเนื่องจากทราบถึงพุทธคุณปฏิหารที่ผู้ได้ครอบครองแล้วชีวิตเป็นไปในทางที่ดีขึ้น